ก็แก่หวัดดีท่านผู้ชมหมาขาวกันด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้เนี่ยหลังจากที่ห่างหายไปนานสำหรับคนที่ดูแต่ demo อย่างเดียวนะส่วนคนที่ดูไลฟ์ด้วยก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าในตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Treasure 'n Trio คือความจริงตัวเกมนี้เนี่ยมันก็ปล่อยออกมาได้ตั้งนานแล้วล่ะถ้าเกิดใครได้ดูไลฟ์ผมก็จะรู้นั่นเองนะว่าผมก็ได้แอบเล่นไปบ้างและคือว่าพอซื้อตัวเต็มมาเนี่ยไอ้พวกตัว demo ด่านเก่าๆอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะนี่ ไอ้พวกด่านเก่าๆเช่นด่านป่าทะเลทรายหรือว่าด่านชายหาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นด่านเก่าใช่ไหมจากตัว demo อ่ะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาไปไลฟ์ดีกว่าเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีแต่ด่านเก่าๆไงแต่พอเอาไปไลฟ์จริงๆปุ๊บเอ๊ะมันก็มีด่านใหม่เพิ่มมาเยอะเลยโดยเฉพาะด่านชายหาดเนี่ยแต่สำหรับใครที่ดูแต่ demo อย่างเดียวก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปตามดูไลฟ์ก็ได้มาดูผมเล่นต่อจากตรงนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะมาเริ่มกันที่ด่านใหม่ดีกว่าเป็นด่านของ Volcano ภูเขาไฟนั่นเองซึ่งผมก็กะไว้ว่าจะเล่นสักประมาณ10ด่านต่อ part อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละ world เนี่ยเห็นปะมันจะมีอยู่ประมาณ20ด่าน20ด่านแล้วก็20ด่านไม่รู้ว่า10ด่านต่อ part มันจะมากเกินไปหรือเปล่านะเพราะบางทีบางด่านมันยากเกินไปไงเอาล่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็มาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลยดีกว่านะสำหรับด่าน Volcano ผมแอบเล่นไปนิดหน่อยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป ก็สำหรับตัวละครของเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะเป็นบางตัวเท่านั้นสำหรับคนที่เล่น demo สำหรับคนที่ดูเฉพาะของผมแค่ตัว demo อย่างเดียวนะ ก็จะมีแค่ตัวของน้องโจรสาวที่มีความสามารถในการเปิดกล้องส่องทางไกลได้เว้ยซึ่งกล้องส่องทางไกลอันเนี้ยจะมีความสามารถในการระบุพวกจุดที่เป็นอันตรายอย่างเช่นแบบ monster ใช่ไหมก็จะเป็นพื้นสีแดงหรือว่าจะเป็นพวกปุ่มอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยพอส่องเสร็จที่ปุ่มปุ๊บก็จะรู้ว่าเอ้ยต้องเหยียบปุ่มนี้นะเพื่อเปิดหนามตรงนี้หรือไปส่องที่หนามก็ได้พอส่องที่หนามเราก็จะรู้ว่าเอ้ยเราต้องเหยียบปุ่มไหนบ้างเพื่อทำการเปิดหนามนี้นั่นเองอะไรประมาณนี้ตรงนี้ก็เตะไป อันนี้ต้องใช้น้องนักเวท teleport ไปนะเพราะว่าตรงนี้มันติดลาวานั่นเองไป อันนี้ก็ฟันเตะฟันฟันเรียบร้อย อันนั้นก็ให้น้องนักเวท teleport โจสาวมาปึ๊บแปะหลังจากนั้นก็teleport ต่อไป ครบ ปึ๊บมาจากนั้น ให้น้องคนนี้ไปดีกว่าอย่าเพิ่ง เดี๋ยวให้อันนี้มาสลับกัน โจรสาวมาตรงนี้แล้วให้น้องนักดาบไปรอหน้าหนามปึ๊บ ป่ะใส่กุญแจเข้าไปแล้วก็เตะกล่อง แล้วก็ฆ่า monster ทิ้งโอ้ยเดินผิด ปึ๊บ แปะแปะแปะเรียบร้อยแล้วเราก็ให้โจรสาวมาแล้วก็เตะเตะ มาสมบัติชิ้นแรกเป็นถัง lava bucket มาต่อกันในด่านที่2ด่านนี้จะมี mechanic ใหม่ที่เรียกว่าการใช้ถังน้ำนั่นเองอย่างที่เห็นตรงหน้าโดยถังน้ำจะมีความสามารถในการนึกถึง Minecraft แล้วกันนะน้ำบวกลาวามันจะได้อะไรมันก็จะได้นี่ได้เป็นหินนั่นเองแหละนะอย่างที่เห็น ถ้าเกิดเอาน้ำไปใส่ในลาวาปุ๊บลาวาก็จะกลายเป็นหินแล้วเราก็จะสามารถเดินผ่านลาวาได้ชิวๆส่วนไอ้ลมพวกนี้เนี่ยไอ้ลมที่มันผุดๆขึ้นมาตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเตะถังน้ำไปใส่อะลมมันจะทำให้น้ำมันระเหยไปเนี่ยแบะน้ำระเหยไปหมดเลยดังนั้นเราก็ต้องห้ามเตะถังน้ำใส่ไอ้พวกลมผุดๆนี่เด็ดขาดประมาณนั้น ซึ่งอันเนี้ยผมก็เคยเล่นไว้แล้วนิดหน่อยอะนะก็เลยพอจะจำได้มันด่านแรกนั่นแหละมันเลยไม่ยาก ต้องเข้าใจกันหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยกันที่แอบเล่นไปเยอะพอสมควรเลยสำหรับด่านนี้ มาอันนี้ต้อง มาให้หมดมาให้หมด ขนมาทั้งบ้าน คือเราต้องเอาถังน้ำอะไปสาดลาวาข้างล่างเว้ยเพราะว่าไอ้ข้างบนอะมันติดพวกลมใช่ไหมไอ้พวกลมปุดๆขึ้นมาเราไม่สามารถเอาถังน้ำข้ามผ่านไปได้เราก็ต้องไปอย่างนี้แทน มา ก็เตะแล้วเตะถังน้ำไปแปะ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 บูมเรียบร้อย ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเป็นด่านแรกๆไป แล้วก็ซอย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 อร่อยซอยปึ๊บปึ๊บขึ้นหน่อยแปะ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 เรียบร้อยไหนด่านนี้ได้รางวัลเอ้ยหมายถึงสมบัติก็คือถังดับเพลิง ต่อกันในด่านที่3โอเคมีถังน้ำมีกุญแจ เราต้องใช้ถังน้ำ ในการเปิดทางให้กับ หีบแล้วก็กุญแจอ่ะฮะ ผมพอจะนึกออกอยู่ผมรู้ผมคิดว่าใช่อ่ะมาเปลี่ยนมาที่น้องโจรปุ๊บผมคิดว่าเราอ่ะต้องเอาถังน้ำอ่ะมาสาดตรงลาวาตรงนี้เนี่ยตรงที่น้องนักเวทเขายืนอยู่ ปึ๊บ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  ใช่ป่าวะงั้นเราก็ต้องเตะถังน้ำนี่ป่ะเออน่าใช่เออใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วโอเคอย่างนี้ใช่แล้วใช่แล้วแล้วก็เตะอย่างนี้ แล้วค่อยเตะไปก็ไม่ยากอะไรหรอก เตะไปแปะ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 เตะเออแค่นี้แหละ แล้วก็เตะกุญแจไปเตะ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 ด่านแรกๆไม่ยากด่านหลังนี่โคตรยากเลยพูดตามตรงนะ ผมลองไปเล่นนะไอ้พวกด่านเก่าๆ map เก่าๆอ่ะมันมีเพิ่มด่านมาด้วยแล้วก็โคตรยากเลยอันนี้ได้เป็น cooler box หรือว่ากล่องเก็บความเย็น ต่อกันในด่านที่4ยาวๆเป็นหอยทากอ๋อ หอยทากมี mechanic เบอร์เดอเอ้ย หุ้ย อ๋อหอยทากมี mechanic เดินปึ๊บปึ๊บ มันเดินชนเลยปะอ๋อมันเดินชนเลยด้วยโอเค หอยทากมี mechanic เหมือนกับไอ้มัมมี่ด่านทะเลทรายแต่ถ้ามันโดนฟันปุ๊บ มันจะปล่อยลาวาเอาไว้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้ยืนนิ่งๆอ่ะปุ๊บมันก็ทิ้งลาวาเอาไว้ แล้วก็ต้องรอปุ๊บปุ๊บ ไอ้ก็อย่างนี้แล้วก็ฟันทิ้งเพื่อไม่ให้มันทิ้งลาวาเรี่ยราดแล้วก็รอ skip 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 ลงมาก็แปะโอเค จากนั้นก็ค่อยให้โจรสาวมา ต่อแปะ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 เออ Monster ที่แปลกใหม่ดี น่าจะเอาไว้เล่นกับ mechanic ในด่านแน่ๆ น่าจะปวดน่าดูนะไอ้ monster ตัวเนี้ย ไม่สามารถช่วยได้ โอเค ใช้ได้แค่ตัวนี้ เอ๊ะ นี่เดินไปได้ปะเอ้ยอะ ฮะอ๋อ อันนี้โจรสาวเตะได้ มันเตะได้ทุกคนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่เหมือนถ้าเกิดเป็นแนวนอนจะเตะได้ แต่ไม่รู้ว่าแนวตั้งเตะได้ไหม แปะ เฮ้ย เตะ อ๋อ เตะให้มันเปลี่ยนฝั่งได้ ไม่ใช่แค่ชนอย่างเดียว สามารถเตะหอยทากให้มันเปลี่ยนฝั่งในการเดินได้ด้วย โอ้ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเตะยังไง หรือว่าอะไรยังไง เราต้องข้ามน้ำเดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อน หนามตรงนี้ต้องทำยังไง เดี๋ยวๆๆๆทำไมผมรู้สึกว่าหอยทากตัวเนี้ยมันสามารถใช้ทำอะไรกับไอ้หนามข้างล่างได้ เป็นไปได้ว่าไอ้หอยทากพวกนี้สามารถเดินชนหนามและตัวมันจะกลายเป็นลาวาตรงหนามได้แน่นอน แล้วก็ทำการลบหนามทิ้ง ผมว่าใช่แน่ๆเลย จาก mechanic และ gameplay อย่างนี้ แล้วก็รอ แล้วก็มารอตรงนี้ นี่คือต้องลองมั่วก่อนนะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไง ต้องลองก่อน มาอย่างนี้ คิดว่าจะใช่อย่างนี้แหละ แล้วก็ skip turn ปึ๊บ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 มาที่น้องนักเวท ให้น้องนักเวท เตะ โอเค ปึ๊บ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  เตะ ใช่ไหม จากที่คิด จะโดน damage หนาตายแล้วมันจะกลายเป็นลาวา นี่ไง ว่าแล้ว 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 ผมคิดไม่เคยผิด สมองอัจฉริยะ 200 IQ แปะ ปึ๊บ ปึ๊บ แบะ โอเค แล้วก็รอ รอ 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 แล้วก็ค่อยเดินลงไป เอ๊ะ ถ้ามันโดนลาวาเอง มันจะได้ปะ อันนี้ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันเหยียบลาวาตัวมันจะตกลาวาตายไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันจะเดินข้ามไปเลย อันนี้ก็ไม่รู้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดินข้ามลาวาได้ โอเค เรารู้ mechanic ของหอยทากใหม่ อย่างแรกคือ ถ้ามันตาย มันจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นให้กลายเป็นลาวาตรงที่มันตาย ซึ่งสามารถทำกับหนามได้ด้วย อ่าฮะ แล้วก็เราสามารถเตะหอยทากพวกนี้ได้ ตัวแม่ง mechanic เยอะมากอะ ไป ซอย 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 แปะ เรียบร้อย ได้เป็นขวดไวอาก้ามา ต่อกันในด่านที่3 เป็นด่านที่มีชื่อว่า Hot Bringer หรือว่าสะพานที่ร้อนระอุประมาณนั้น โอเค นักรบไม่ได้ ถ้าเกิดใช้นักรบปุ๊บ นักรบคือฟันตายแน่ๆ เราเลยห้ามใช้นักรบ เราต้องทำอย่างไรนะ เราต้อง โอเค ผมพอจะ มองออกแล้ว คือเหมือนว่าเราต้องใช้ลาวาต่อทางน่าจะตรงแล้วเนี่ย ลองดูก่อน แต่ต้องฆ่าในจุดที่เหมาะสม เพราะถ้าฆ่าผิดจุดเนี่ยมันจะทิ้งลาวาไว้เรี่ยราดเกินนะ ฆ่าทิ้ง เอ้ย ฟัน โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ปึ๊บ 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 ฟันทิ้งที่เดิม ลาวาไม่เพิ่ม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เหลือตัวเดียวแล้วซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนได้เราก็เตะถังน้ำมาเลย แบะ แย่และลืมนึกถึงกุญแจรีใหม่ ตอนนี้เป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่พอสมควร คือผมคิดว่าเราต้องใช้ตัวนักเวท teleport ไปเว้ย teleport ตัวนักดาบไปซึ่งเราต้องฆ่าตัวนี้ก่อนแน่ๆปึ๊บปึ๊บตัวนี้คือบังคับฆ่าเลย เพราะว่าถ้าเกิดไม่ฆ่าตัวเนี้ยน้องนักเวทก็จะใช้ teleport ไม่ได้ปึ๊บปึ๊บเนี่ยน้องนักเวท teleport ไม่ได้เลย คือแบบต้องฆ่าตัวข้างหน้าทิ้งก่อน อ่ะปึ๊บ โอเคเตะได้อ๋อเตะได้ โอเคถ้างั้นใช้ตัวน้องนักเวท teleport มา ไม่ได้ดิ ให้น้องนักเวทน้องนักเวทไม่ต้อง teleport อ่ะต้องอย่างนี้แล้วก็รอ turn ที่แบบมันต้องมีสัก turn ที่น้องเขาใช้ได้ นี่ไงสักทีโอ้โหก็จะเจอ moveset ที่สามารถ teleport ไปได้ คราวนี้เราก็ต้องฆ่าหอยทากเพื่อปล่อยทางลาวาให้มันเชื่อมกันนะ ปึ๊บมาตรงนี้มาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ฆ่าทิ้งอาจจะตรงนี้ดีกว่านะปึ๊บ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  กุญแจเตะไปที่ safe ก่อนปึ๊บ ปึ๊บเตะไป ปึ๊บปึ๊บฆ่าทิ้งโอเคเราก็ค่อยๆต่อทางไปอย่างเงี้ย ค่อนข้างสร้างสรรค์ดีนะผมว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็รอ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 ปึ๊บแล้วก็รอ เออไม่ ปึ๊บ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  ฟัน แล้วก็ตัวสุดท้าย ไม่ปึ๊บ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 อย่างนี้ได้ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวน้องนักเวทเขา teleport และอีกอย่างนึงเดี๋ยวให้โจรเตะถังน้ำมาแล้วทุกอย่างก็จะ easy peasy เรียบร้อยจบ แค่นี้แหละไปแบะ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 เก็บขึ้นมา ได้เป็นอะไรสักอย่างหน้ายิ้มยิ้ม Mystery Toy ของเล่นปริศนาลึกลับสักอย่างต่อกันในด่านที่7กันอย่างรวดเร็วดูเหมือนจะง่ายนะเนี่ยเพราะเป็นด่านแรกด้วยแหละผมกลัวว่าไอ้20ด่านไอ้ประมาณด่าน11ถึง20มันจะยากเกินไปอะทีโหมีถังน้ำให้2อันเอ้ย3อันเลยเหรอเยอะไปไหมเนี่ยมีหอยทากด้วยโอ้ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องเอาหอยทากขึ้นมาโดนไอ้ลมควันพวกนี้ให้มันปิดจุดลมควันไปให้เดานะเนี่ยให้มันปิดจุดลมควันตรงเนี้ยแล้วก็ปิดจุดลมควันตรงนี้ใช่ไหมเราก็ใช้ถังน้ำแค่2ถังแล้วมันก็จะเหลือถังที่3เอาถังที่3มาหยอดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ให้ตัวโจรเดินไป perfect โอเคมาเริ่มแผนกันเลยดีกว่า อาจจะต้องใช้ตัวโจรนะผมรู้สึกว่าน่าจะต้องใช้ใช้ตัวโจรตัวเดียวก็พอ เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าต้องใช้ตัวอะไรเสริมอีกหรือเปล่า ที่สำคัญก็คือห้าม มันมาโดนหนามตรงเนี้ยถ้าเกิดโดนหนามตรงนี้ปุ๊บตัวมันจะกลายเป็นลาวาเลย ปึ๊บ เตะปึ๊บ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 เราก็รอรอรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บเตะปึ๊บปึ๊บอุ้ยเดินไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเตะ น้องเตะมันก็เตะไล่ตามมาได้เลยนี่หว่า มันก็ไม่ต้องใช้โจสาวด้วยซ้ำ แต่ตรงนี้ เดินอ้อมไป ปึ๊บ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  เฮ้ยอย่าเพิ่งผมคิดว่าต้องให้ตัวนี้มา standby รอก่อน รอกันอย่างงี้ปึ๊บเตะเตะเตะปึ๊บแล้วก็คาบเฮ้ยลืมไป มันน่าชนอยู่ ปึ๊บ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 ถ้างั้นให้อ้อมไปก็ได้ไม่เป็นไรมันเดินได้แค่ขึ้นกับลงเท่านั้นแหละ แล้วก็อ้อมไปแบะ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  รอไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ฟันโอเคอย่างงี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันที่มีอะไรซับซ้อนเตะปึ๊บปึ๊บ เตะปึ๊บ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 เตะปึ๊บ ยายาโอเค teleport อย่างงี้ปึ๊บ แล้วเราก็รอปึ๊บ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 โอเคแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็รออีกทีฮะแย่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นต้องให้มาฝั่งนี้อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้โอเครอไปรอให้มันวนกลับมา ปึ๊บแล้วก็จะได้ถูกฟันเรียบร้อยจบแค่นี้ไม่มีอะไรยากเย็นแล้ว easy แดะ รู้สึกว่าจบเร็วแล้วเนี่ยเอาสัก15ด่านไหม หรือไม่ก็รอถึงด่านที่ยากหลังจากเล่นด่านยากเสร็จก็ค่อยพัก เพราะด่านมันดู easy มากเลยอ่ะไปไปแบะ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  นักรบสาวหลบมาแล้วก็นักเวทหลบมา Teleport teleport ไปดิ teleport โจรสาวมาเพราะเราต้องใช้โจรสาวนะ มา ปึ๊บมาให้โจรสาวเตะทางน้ำ เตะแล้วก็เตะไปเปาะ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  เรียบร้อยจบพอนี้ไม่ต้องเปิดทีมันเก็บได้เลยยังไงล่ะสมบัติได้เป็น Spicy Bread หมายถึงเนื้อเผ็ดหรือมันคือขนมปังเผ็ดวะช่างมันเถอะ ด่านที่8อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วยังไงดีอันนี้มีกล้อง ต้องใช้กล้องในการกดปุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่อันนี้น่าจะเริ่มยากแล้ว มาใช้ความสามารถของโจรสาวในการส่องหน่อยดีกว่าว่าจะต้องกดปุ่มไหนบ้างน้ำทุกอัน ที่อยู่ตรงกล่องต้องใช้ปุ่มของตรงตัวนักรบสีแดง อันนี้ล่ะ อ๋ออันนี้ตรงนี้ ว้าว ไม่มีถังน้ำด้วย โอเคครั้งนี้ไม่ใช่เล่น mechanic ถังน้ำแต่เป็น mechanic เกี่ยวกับการโอ้ยไม่ถึง โอ้ ไม่มีถึงไม่ถึงไม่มี obsidian ไม่มีถังน้ำให้ใช้เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมพอเดาได้อยู่เอามาตรงนี้ ดังนั้นเดี๋ยวให้โจรสาวอะ เตะหอยทากไปเอ้ยไม่ใช่มุมนี้มันต้องอีกมุมหนึ่ง และอ่ะ มันต้องตรงนี้ปึ๊บปึ๊บเตะไปแล้วก็ปล่อยครับสลับเป็นนักเวทสาวรอก่อนเลย เอ๊ะเราให้นักเวทสาวเตะได้ปะเฮ้ยผมว่าใช่อ้าวเอาแย่แล้ว อ้ายยายา แย่ละแย่ละ ในระหว่างที่นักเวทสาวรออยู่เราต้องรีบเดินไปโอ้ย ปึ๊บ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 อย่างงี้ปึ๊บให้มันเตะขึ้นมาแล้วก็ให้มันวนอย่างนั้นแหละได้แล้วแค่นั้นแหละ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ teleport ไม่ได้ว่ะ เราต้องลองพาเจ้าหอยทากเดินลงไปหาก่อนไหม ไปแย่แล้ว อ่าเออ ปึ๊บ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  ก็แย่แล้ว โอ้ยมันเดินมันติดหนามนี่หว่าเตะไปคือโดนหนามแน่ๆ ตีใหม่ก่อน คราวนี้เราลองพาหอยทากเดินลงไปดีกว่า เนี่ยอ่ะมาตรงนี้ปึ๊บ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 อ่ะเตะลงไป ปึ๊บ แล้วก็ต้องให้มันทำไงฟะ ไม่ได้ห้ามเตะไปหาหนามเด็ดขาดโอ้ยแย่แล้ว อ่ะงี้ปึ๊บแล้วก็เตะลงมา ปึ๊บแล้วก็ต้องรออย่างนี้ใช่ไหมผมว่าใช่แน่ๆเลยมันต้องเป็น mechanic something เกี่ยวกับหอยทาก ปึ๊บปึ๊บ มันจะวิ่งไปหาหนามอ่ะ ทำไงดี ตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้เตะลงไป โอเคปึ๊บ ก็เตะอย่างนี้ ยังไงฟะเนี่ยมันก็เตะอยู่ที่เดิมปึ๊บ เตะขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เอ้ยไม่ได้ผิด move ห้ามเดินเลยต้องกด skip รัวๆปึ๊บเตะมาโอเคตอนนี้ปลอดภัยแล้วเราพาหอยทากมาได้แล้ว แล้วก็เตะไปที่หินตรงนั้นปึ๊บแล้วก็เตะไปข้างล่าง แล้วมันจะเดินกลับมาติดตรงนี้แล้วก็เตะลงมาเฮ้ยผมว่าใช่แน่เลย แต่มันจะไปยังไงให้ทันน่ะ เออ และหนามไปแล้ว ทำไปทำไมวะ
Much, much, much later.
โอเคเรากลับมาย้อนตรงหอยทากอีกทีนะ อ่ะมาอย่างนี้ปึ๊บเตะคราวนี้ผมจะลองพยายามไปเหยียบปุ่มให้ทันนะผมคิดว่าเราใช้เหยียบปุ่มทันอ่ะก้าวมาก้าวหนึ่งเรา teleport ไปตรงนี้ ติดกลัวไม่เป็นไรเรา teleport ไป ผมคิดว่า อ่ะอันนี้ไม่เอาเราต้อง teleport ไป teleport จะได้ช่องเยอะกว่าโอเคแล้วก็เหยียบปุ่มปึ๊บ แล้วคราวนี้หอยทากผ่านไปได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหอยทากมาชนกับกล่องมาดูกันดีกว่า อ๋อถ้าชนกับกล่องมันจะเป็นการบีบทางหอยทากงั้นเราทำให้หอยทากเอ้ยให้หอยทากไปเหยียบปุ่มแทนได้ปะเออใช่ๆๆๆเออๆๆโอเคถ้าอย่างนั้นเราต้องให้หอยทากไปเหยียบปุ่มแทนแล้วผมคิดว่าใช่แน่ๆจาก mechanic ดูทรงแล้ว อะไรอย่างงี้ให้มันเดินชนกล่องนะ แล้วก็ ไม่ได้ดิ เดี๋ยวๆ ทำไงวะโอเคงั้นผมไม่เตะกล่องไม่เปลี่ยนแปลงอะไรกล่องนะถ้าอย่างงั้นเตะลงมาปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อโอเคๆได้แล้วๆ เหรอได้แล้วเหรอแล้วมันจะเตะยังไงอะ ถ้างั้นเราเตะอย่างงี้งี้ๆๆ ปึ๊บได้แล้วๆๆเหลือแค่เตะกล่องโอ้โฮยากอันนี้ยากอยู่เออ เดี๋ยวต้องเตะอย่างงี้โอ้โฮกว่าจะรู้ โคตรเหนื่อยได้เป็นหน้ากากกันแก๊สโคตรทรหดอะยากจริงอันนี้ มากันที่ด่าน9เริ่มยากแล้วเอาจริงนะโอ้โฮแล้วถังน้ำอะไรเต็มไปหมดเลย แต่ที่คิดก็น่าจะเป็น mechanic เหมือนเดิมก็คือพยายามเอาไอ้พวกหอยทากมาทำการต่อทางไปต่อ โอเค ถ้าอย่างงั้นอันนี้มาคนที่จะทำเอ๊ยอย่าเพิ่งอย่าคนที่จะเป็นคนไปตีให้มันติดลาวาก็จะไว้ตรงนี้ แล้วที่เหลือ เตะอ้าวโอ้ มันโดนน้ำแล้วตัวมันกระเด็นเลยเหรอ โอเค อ๋อถ้าอยู่ในน้ำตัวมันกระเด็นหมดเลยถ้างั้นเราต้องหาจังหวะที่มันนี่ เราใช้แค่3ตัวพอนะไม่ต้องใช้4ตัวเมื่อกี้มันแค่อยากให้เรารู้ mechanic ว่าถ้าเกิดแบบเปลี่ยนลาวาเป็นพื้นหินหรือ obsidian พอดีเนี่ยไอ้พวกหอยทากมันก็จะตายเลยแล้วก็อย่างแรกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเตะ เอามาทีละตัวก่อน ปึ๊บอ่ะ มาทีละตัวครับ จับขึ้นไปหน่อย ปึ๊บโอเคอันนี้รอจ้วงอยู่แล้วปึ๊บปึ๊บแล้วก็เตะไป ปึ๊บปึ๊บอันนี้ขยับขึ้นไป1 step แล้วก็เตะลงมา อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเอาโดนสาวปึ๊บ โอเคปึ๊บปึ๊บ แล้วก็นี่หลบเราไปนักเวทปึ๊บเตะลงไปแล้วก็รอปึ๊บปึ๊บ ได้ easy ไป ปึ๊บ เกินไปปึ๊บ แบะแบะจบ easy อาจจะเพราะว่าเข้าใจด้วยแหละเมื่อกี้ไม่เข้าใจ mechanic ไงว่าต้องเอาหอยทากไปเหยียบปุ่มประมาณนั้นไปจบ easy ได้เป็นก้อนถ่าน something charcoal มาในด่านที่10กันแล้วนะฮะน่าจะเป็นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วล่ะมั้ง ปึ๊บปึ๊บ เราไม่สามารถเตะไปทางนี้ได้ ไม่สามารถเตะไปได้เลย อันนี้ทำอะไรเอ้ยโอ้ยอ๋อพอเข้าไปใกล้ๆปุ๊บมีไอ้ monster มาอย่างนี้โอเคผมพอจะเดาได้เราต้องล่อเราต้องล่อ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 ทุกคนไปอันนี้ด่านนี้ไม่น่ายากเป็นการแนะนำ mechanic บอสใหม่แน่ๆ มา อ๋อมันจะเดินทางลาวามาให้เราเลยเหรอ โอเคโอเคโอเค ปึ๊บใส่งั้นแล้วก็เดินไปเดินมา ปึ๊บปึ๊บอ้าว อย่างนี้ ได้เป็น mechanic ใหม่นะสำหรับ monster ใหม่ด่าน10ไม่ได้ยากยากสุดด่าน8นู่น จบแล้วนะฮะสำหรับวันนี้มาถึงด่าน10เรียบร้อยแล้วก็ได้ item สมบัติชิ้นสุดท้ายเป็น Fire Flower หรือว่าดอกไม้ไฟนั่นเอง เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงแค่นี้ละกันละนะบอกเลยว่าด่านใหม่ก็มี mechanic อะไรใหม่ๆมากมายเพิ่มเติมมาเยอะแยะเลยละ เอาว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมาขาวตัวนี้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสุดแสนทรหดสำหรับการแก้ puzzle ด่านที่ 11 ถึง 20 บอกเลยว่าทรหดกว่าด่าน 1 ถึงด่าน 10 แน่นอนนะ บ๊ายบายสวัสดีครับ